ลงซาซา ตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงาน
โล่เงินนะครับ
โล่เงินในนามของนายกสั่งลุยจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลงมา
ฮึบ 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 ไปอีกไปอีก
อย่ารถว่ะ
นี่คือแชมป์ปีที่แล้วนะครับ 455จำไม่ผิดนะครับ
มาป้องกันแชมป์ ทีแรกว่าจะมาเอางาน ปรากฏว่าราคามันรูดเลยไล่เลย
กำลังได้40ลากไปอีกลากไปอีก เฮ้ย เฮ้ย
ง่าย
เฮ้ย
50
เฮ้ย อยากเขาอยากเขา เอ้ยมันเก่า60
วันบ่ไปใส่เลยโอ้พุ่นน่ะ โยกขึ้นเนี่ย
ดัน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 
ดันโยกขึ้นเลย
ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้ว ไฟลุกขึ้นท่วมบังโคโลเลย กับบริเวณงานนะกันเด้อบริเวณงานเด้อ
ครับผม
มือเผาจะได้จะเผาขาเผาเนี่ยเด้อ ช่วงกลางเราขาดหายหมดนะครับ
ครับมันเป็นบั้งไฟล่างเลิกนะครับ
เอามือเผาขึ้นเป็นหลายแง่ง
เบิ่งเด้อมันขามฮวอนะครับ ให้ความสนใจนำ กับทิศทางการลงนะครับ ครับกำลังใน140
สูสีกันบ่สำเร็จ300
มันตึบคือจังมันเสียรถหรือมันเกิดหยังขึ้นนี่ล่ะ
วันยังขีดมาตลอด
เป็นไฟใจเงา
<laughs> ครับพี่น้องแหงนหน้าขึ้นฟ้าเลยเด้อนะครับเบิ้งแล้วก็ซีบอกกันนำ ทิศทางตอนนี้มุ่งหน้ามาหาเฮา วันยังติดมาตลอด
คือเสือคักแท้บางนี่
ครับให้ความสนใจกับทิศทางนะครับ
บ่ถือเข้าดอกมัน
บ่ได้เบิ่งเรื่องราคาดอกเบิ่งหัวนั่น บังไฟปล่อยเถื่อน บังไฟปล่อยเถื่อน มันก็เลยไหลเลิกเลยครับ นะออกไปหาพ่อยี่หมงคุณเด้อครับตอนนี้กำลังได้200นะครับ เอาพ่อหมงเออออกไป ทางในมันคนหลายเลยมันมากครับ ครับกินลูกพลาดนะครับทางทีมงานสู่เกินร้อยครับ เป็นบังไฟเถื่อนหลุดนะครับ ว่า ถ้าไปกองด้วยการเด้อผู้ถือเกียรติบังไฟตกใส่นั่น
คือเสือเขาแท้
ถ้าไปนี่ คุณหมอบออยู่ฟังนั่น ครับเอาภาพพากันไปพากันไป
โอ้
โอ้ยปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้อ
บริเวณงาน
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ สุนัยันเตชักงังงังสุขังกาเมชักงังงังสุขังกาเมเพียง
ป่าไม้ป่า
ออกมาออกมาโอ้ยถือรถพี่น้องเด้อ
กำลังได้250ทั้งที่พักบังไฟฟังกำปีชาบุเด้อ กับบอกกันนะครับสี่บอกกันพอบอกเอาผู้เดียวมันยังประสวนกัน
หลวงพี่ไม่ต้องวิ่งหลวงพี่ ปลอดภัยปลอดภัยนะครับตกทง บอตกไกลๆละ ได้หมดทุกวี ฟังนะครับ
เกม พวกคาดเกิม
โต ปลอดภัยหมดทุกมองทุกบอล280
280